สวัสดีครับมาแล้วนะครับ รถสวยๆปีใหม่ๆใหม่น้อยๆกับต่ายขายรถยนต์มือสองอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า นะครับพี่ สาม คันนี้ราคาพิเศษทั้ง สาม คัน และที่สำคัญโปรโมชั่นนี้ต่ายได้สิทธิ์ถึงได้ต่ายได้ให้สิทธิ์ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะเท่านั้นนะครับพี่ เพราะฉะนั้นปีต้องใหม่ไม่ต้องน้อยซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุด คันแรกกันเลยพี่ไม่เสียเวลามิตซูบิชิไททันเครื่อง สองพันห้า เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวเตี้ยนะครับ ตัว cab mega cab ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย โล มาในรุ่น Ralliart Ralliart คันนี้ต่ายเปิดราคาพิเศษพี่ในราคาเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สองพันยี่สิบสอง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย โล คันที่สอง อีซูซุสวยๆ คันนี้แม็กสวยๆ เครื่องสวยๆ โครงสร้างสวยๆ อีซูซุ ดีแม็ก Space Cab เกียร์ออโต้นะพี่ย้ำนะครับ คันนี้มาในเกียร์ออโต้ เพราะฉะนั้นขับง่ายใช้ง่ายขี่คล่องแน่นอน คันนี้เลขไมล์ใช้มาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโล กับปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง เช่นกัน ออโต้คันนี้ต่ายเปิดราคาจำหน่ายแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอพี่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านี้จริงๆพี่ คันที่สามราคาพิเศษที่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะพี่นะ ทุกคันนี้ที่ต่ายรีวิวมา คันที่สามนี่มา โตโยต้า Hilux Z Edition หกสิบ ปีนะครับ โตโยต้า สวยๆ ราคาพิเศษอีกต่างหากไฟโปรเจคเตอร์นะพี่นะ คันนี้จดทะเบียน สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ เลขไมล์นะพี่นะ ไม่ผิดหวังแน่นอน หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ราคาจำหน่ายพิเศษเลยนะครับพี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่อยากได้คันไหนติดต่อสอบถามต่ายได้นะครับพี่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี หรือจะโทรหาต่ายก็ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกดติดตาม YouTube ช่องนี้ให้ต่ายสักนิดนะครับ เป็นพระคุณอย่างสูง แต่ถ้าอยากได้รถมือปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้ ต่ายมีให้พี่เลือกมากมายหลายร้อยคัน แต่วันนี้ต่ายนำโปรโมชั่นพิเศษนี้ ภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้มา สาม คันให้พี่ โตโยต้า Revo สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อีซูซุ ดีแม็ก Auto สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มิตซูบิชิไททัน Ralliart สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปีต้องใหม่ ไมล์ต้องน้อย ซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดกับต่ายขายรถยนต์มือสองอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า สวัสดีครับ